สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาตามรอยแปลงของศิลปินชาวเนเธอร์แลนด์กันนะครับ เราจะยังวนเวียนอยู่กับภาพของโยฮันเนส เวอร์เมียร์กันนะครับ มีคนคุ้นๆกับภาพหญิงสาวร่างท้วม สวมเสื้อสีเหลืองกระโปรงสีน้ำตาล แล้วคลุมทับด้วยผ้าสีน้ำเงินสด ที่เขากำลังเทนมอยู่ริมหน้าต่างไหมครับ ภาพนี้ชื่อว่า TheMilkmaid หรือหญิงรินนม วาดขึ้นในช่วงปีคศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ถือว่าเป็นภาพที่มีเสน่ห์อีกภาพหนึ่งของเวอร์เมียร์ครับ ในภาพหญิงสาวแต่งชุดแต่งกายตามแบบของชาวยุโรปในสมัยนั้น วัตถุในภาพก็มีไม่กี่อย่าง มีตะกร้าสานสุดคลาสสิก มีขนมปัง ข้าวของเครื่องใช้แขวนอยู่ที่ผนัง แล้วก็สิ่งของแปลกตาวางอยู่ที่พื้นด้วยผมชอบรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆที่ศิลปินใส่ลงไปในภาพ เช่น หัวตะปูที่ตอกไว้ที่ผนังเพื่อเอาไว้แขวนสิ่งของ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งมีแต่ตะปู แต่ไม่มีอะไรแขวนอยู่ และที่ร้ายไปกว่านั้น คือรูเล็กๆที่ผนังด้านหลัง ร่องรอยที่บ่งบอกว่าเคยมีตะปูตอกอยู่ แต่ปัจจุบันถอนออกไปแล้ว วาดมาแล้วดูเผินๆเหมือนจุดอะไรก็ไม่รู้ แต่เขาก็วาดใส่เข้ามา รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้กลับเพิ่มความสมจริงให้กับภาพอย่างมาก ดูแล้วรู้สึกว่าเหตุการณ์ในภาพเป็นเหตุการณ์จริง เป็นสื่อที่มีชีวิตจริงๆ วันนี้ผมเตรียมเรื่องมาเล่าให้ฟังด้วย ในระหว่างนี้ก็นั่งเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ อ๋อ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งหลงเข้ามา กด Subscribe ด้วยนะครับ เช่นเคยครับผมเริ่มจากการใช้สีอ่อนๆป้ายลงไปเพื่อวางตำแหน่งของภาพคร่าวๆ ตามที่ตาเราเห็นจากแบบ แต่เดี๋ยวสักพัก ตำแหน่งที่เราวางไว้ทีแรก มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนประมาณว่า พอวาดวาดไปก็จะเริ่มรู้ว่าตำแหน่งมันไม่ใช่ครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ ผมพยายามค้นหาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภาพ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง แต่ก็มีหลายเรื่องหลายๆที่น่าสนใจ ผมไล่เรียงไทม์ไลน์ของเรื่องแต่ละเรื่องจนสับสนไปหมด จุดที่ผมรู้สึกสงสัยที่สุดก็คือเรื่องของสีเครื่องแต่งกายที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ เพราะตามช่วงเวลาที่ศิลปินวาดภาพนี้ สีน้ำเงินที่ maid คนนี้ใส่อยู่ ผมเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งหายาก ตามข้อมูลที่ค้นมา เขาบอกว่าการสกัดสีน้ำเงินมาใช้ ในยุคนั้นมีต้นทุนที่สูงมากๆ แม้กระทั่งในโลกแห่งความเป็นจริงเวอร์เมียยังต้องกระเป๋าฉีกจากการจ่ายเงินค่าสีน้ำเงินที่นำมาใช้ในการวาดภาพ และในโลกของหญิงรินนมล่ะ ดูจากสภาพบ้านแล้วก็ไม่น่าจะมีฐานะสักเท่าไหร่ แล้วเขาไปเอาเสื้อผ้าสีน้ำเงินมาจากไหนกันนะ แถมผ้าปูโต๊ะก็ยังเป็นสีน้ำเงินอีก ไม่รู้นะ ผมอาจจะยังไม่รู้เรื่องฐานะความเป็นอยู่ของคนในยุคนั้นดีพอ อีกอย่าง ผมอาจจะงงเพราะข้อมูลที่อ่านมามันอาจจะน้อยเกินไป ทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนก็ได้ ไม่ว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันจะเป็นการเข้าใจผิดไปเองหรือเปล่า แต่ความจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็คือ ภาพนี้เป็นภาพที่สวย มองได้เรื่อยๆไม่เบื่อ ถึงแม้จะมองจากของปลอมที่ผมวาดขึ้นมาเอง ก็ยังรู้สึกว่ามันเจ๋งเลยภาพของเวอร์เมียส่วนใหญ่จะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวธรรมดาธรรมดา งานภาพที่ผู้หญิงทำนู่นทำนี่ริมหน้าต่างของเวอร์เมียมีอยู่หลายภาพเลยครับ มีหน้าต่างอยู่ทางด้านซ้ายของภาพ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นผู้หญิงเขียนจดหมายบ้าง คุยกับเจ้าหน้าที่บ้าง เล่นดนตรี ถือแก้วไวน์ ถือตาชั่ง แป๊บนึงนะครับผมมักจะมีปัญหาที่แก้ไม่ตกในการวาดหน้าคน คือตั้งใจวาดยังไงมันก็ไม่เหมือนนะครับ อ่ะ ต่อต่อ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ อ๋อ ผู้หญิงถือตาชั่ง มีอะไรอีกล่ะ อืม มีจดหมายด้วย มีอ่านจดหมายด้วย อ่านกันหลายฉบับเลย แต่ภาพที่ผมชอบที่สุดก็คือภาพรินนมนี่แหละ เสน่ห์ของภาพนี้สำหรับผมเอง ผมว่ามันอยู่ที่ความธรรมดา ความเรียบง่าย บอกเล่าเรื่องราวประจำวันในยุคนั้นๆ ผมจินตนาการว่าภาพกิจกรรมแบบนี้คงจะเกิดขึ้นทุกวันมาตั้งแต่ในอดีต ผมเคยได้อ่านบทความในเชิงตั้งคำถามว่า นมนี้เมดรินให้ใคร เราไม่รู้ว่าเป็นนมยี่ห้ออะไร แต่ผมทายว่าคนที่ได้ดื่มต้องเป็นผู้ชายแน่นอน ผมกำลังจะโยงว่าภาพนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญถึงที่มาว่าทำไมชายชาวดัตช์จึงมีส่วนสูงเฉลี่ยมากที่สุดในโลก คำตอบอยู่ที่ภาชนะดินเผานี่แหละครับหลังจากที่ได้พักยกไปวาดตรงจุดอื่นๆของภาพอยู่พักหนึ่ง ตอนนี้ถึงเวลาของยกที่สอง ในการแก้หน้าตาของเมดอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าจะให้จัดอันดับความยากของการวาดเลียนแบบภาพที่มีอยู่แล้ว ตรงส่วนของหน้าตาผมว่าวาดยากที่สุดในภาพแล้ว รองลงมาก็น่าจะเป็นท่าทาง การจัดระเบียบร่างกายนะ เพราะสองอย่างนี้มันจะเป็นสิ่งหลักๆที่บ่งบอกว่าภาพที่เราวาดมันจะเหมือนหรือไม่เหมือน ยิ่งตรงใบหน้านะ แค่เส้นพู่กันบางๆเส้นหนึ่ง หากเพี้ยนไปนิดนึงก็จะเปลี่ยนหน้าคนเป็นอีกคนหนึ่งไปเลย นี่แหละคือเหตุผลที่ผมชอบวาดภาพวิวมากกว่า สีน้ำเงินที่เอามาใช้ในยุคนั้นได้มาจากแร่ที่ชื่อว่าลาพิสลาซูรี เอามาบดให้เป็นผง ในสมัยนั้นแร่นี้เป็นของหายาก ต้องสั่งมาจากประเทศอัฟกานิสถานที่เดียว เขาบอกว่ามันแพงกว่าทองซะอีก ถ้าศิลปินจะเอามาใช้ในงานภาพของตัวเอง ก็ต้องเตรียมตังค์เยอะหน่อยนะ แล้วลองดูภาพนี้สิ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีน้ำเงิน เขาต้องจ่ายค่าสีไปสักกี่ตังค์กันนะ จึงจะได้มาเป็นผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ โดดเด่นสะกดตาคนทั้งแมป จะว่าไปแล้ว คนที่รักและสนใจในศิลปะ ที่เขาเกิดในยุคก่อนๆ คงจะรู้สึกลำบากและรู้สึกอึดอัดน่าดู คือถ้าแค่อยากจะมีอารมณ์สุนทรี วาดเล่น คลายเครียด ฆ่าเวลา ก็วาดแค่สีที่มีไป แต่ถ้าอยากได้สีครบ full option ก็ต้องเป็นสายเติม ยอมจ่ายเพื่อปลดล็อกไอเทมเทพๆ สำหรับพวกเล่นฟรี หนทางความเทพในเซิร์ฟก็ต้องไกลกว่าคนอื่น เรากลับมาที่ภาพนี้กันก่อนนะ เดี๋ยวไม่จบ เอ่อ กล่องที่วางอยู่กับพื้นนั่นผมไปหามาแล้ว เขาบอกว่ามันคือฮีเตอร์ครับ เอาถ่านร้อนๆใส่เข้าไป ข้างบนมีรูระบาย บ้านเราน่าจะไม่มีใช้นะครับ ส่วนสุดท้ายที่คาใจผมมากอีกจุดหนึ่ง คือตรงกระเบื้องที่ติดอยู่ด้านล่างของผนังห้องอะครับ ดูไปดูมามันคุ้นตามากๆ แต่ผมพยายามค้นดูใน Google แล้ว ไม่เจอบทความไหนที่บอกชัดๆว่าในภาพมันใช่กระเบื้อง Delft Blue หรือเปล่า ว่าแต่ Delft Blue คืออะไรหรอ Delft Blue หรือ Delftware คืองานกระเบื้องเคลือบโทนสีฟ้าขาว ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของเมืองเดฟ บ้านเกิดของเวอร์เมียครับ พอดีตอนหาภาพประกอบไปเจอเขาวางขายไว้แล้วราคามันก็ถูกมากๆ ก็เลยซื้อมา เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง งาน Delft Blue จะมีลวดลายแตกต่างกันออกไป แต่ละชิ้นจะเป็นงานเขียนมือ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ภาพคน ภาพสัตว์ สถานที่ หรือภาพเหตุการณ์ เป็นหนึ่งในสามสิ่งเชิดหน้าชูตาของเนเธอร์แลนด์เลยแหละ ถ้าพูดถึงเนเธอร์แลนด์ เราก็จะนึกถึงทุ่งทิวลิป กังหันลม แล้วก็งานกระเบื้อง Delft Blue นี่แหละครับ สำหรับสิ่งที่เราเห็นในภาพ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะใช่ แต่ผมก็ยังแอบหวังอยู่ว่ามันอาจจะเป็น Delft Blue จริงๆ และมันก็มีความเป็นไปได้สูงด้วย เพราะว่างาน Delft Blue มันเกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเวอร์เมียพอดี เอาล่ะ เสร็จแล้ว คิดว่าภาพกรอบภาพนี้เป็นไงบ้างครับ สำหรับผม เปิดให้ดูเผินๆแวบๆมันก็พอได้อยู่นะ แต่ถ้าจะจ้องแต่ละจุดจริงๆ สำเนายังไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะใบหน้า ต้องไปซ้อมมาใหม่ โดยรวมแล้วก็ค่อนข้างพอใจนะ แต่ของก๊อปมันก็คือของปลอม เราก๊อปได้แต่รูปลักษณ์ภายนอก แต่จิตวิญญาณเราก๊อปกันไม่ได้ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบ สวัสดีครับ